ดีครับ <coughs> NEC นะครับ วาระนี้นะครับ เมื่อวันจันทร์นะครับ ทุกวันจันทร์นะครับ คือเมื่อวานนี้นะครับ ตอน เก้าโมงเช้านะครับ จะมี Weekly Town Hall นะครับ Weekly Town Hall เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการประกาศข่าวนะครับของ บี เอ็น ไอ ประเทศไทยนะครับ ที่เรานะครับ member ทุกคนนะครับ สามารถเข้าไปฟังได้ฟรีนะครับ ผ่าน Zoom นะครับ เก้าโมงเช้าวันจันทร์นะครับ ผมจะส่งลิงก์นะครับ ให้ในห้องทั่วไปนะครับ และห้องทางการนะครับ ทุกเช้าวันจันทร์นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ พี่เจนมีโชคของเรานะครับ พี่เจนมีโชคเนี่ยนะครับ เป็นสมาชิกนะครับที่เป็น Gold Club Member นะครับ สปอนเซอร์ สปอนเซอร์สมาชิกนะครับใน Power นะครับและ Chapter อื่นนะครับ รวมแล้ว ยี่สิบสอง คนนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตัวเลขอัปเดตเกิน ยี่สิบสอง หรือเปล่านะครับ ยี่สิบสอง คนเนี่ยเป็นการสปอนเซอร์สมาชิกนะครับ ที่มากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่เจนด้วยครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ พี่เจนได้ไปแชร์นะครับใน Weekly Town Hall นะครับ Weekly Town Hall นะครับ แล้วก็พี่เจนนะครับ ได้แชร์นะครับ ผมสรุปมาได้ สี่ หัวข้อนะครับ ที่พี่เจนของเรานะครับ กล่าวว่านะครับหนึ่งนะครับ เราต้องเชื่อว่า บี เอ็น ไอ อ่ะเป็นของดีก่อนนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่า บี เอ็น ไอ ที่เรามาร่วมกิจกรรมกันนะครับ เป็นของดีและช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกได้นะครับ เราก็สามารถเชิญแขกนะครับมานะครับ เพื่อมอบโอกาสให้กับแขกและมอบโอกาสให้กับสมาชิกของเรานะครับ และพี่เจนยังกล่าวต่ออีกว่านะครับ ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งนั้นดีแล้วนะครับ แล้วเรารักใครนะครับ ให้เราเชิญคนนั้นมานะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ สมาชิกทุกคนและรวมถึงแขกนะครับ แขกที่เพื่อนๆสมาชิกเชิญมา เพราะว่าสมาชิกเนี่ยรักท่านนะครับ เลยเชิญท่านมาเป็นแขกในวันนี้นะครับ และในวันถัดๆไปนะครับ เพื่อนสมาชิกเราก็จะเชิญคนที่เรารักมานะครับ เพื่อมาเป็นแขกในสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ และพี่เจนยังกล่าวไว้ว่า การเชิญแขกนะครับ เหมือนการเลือกคนขึ้นรถบัสนะครับ การการขึ้นรถบัสนะครับ อันนี้มาจากหนังสือ Energy Bus นะครับ สิบ ข้อนะครับในการพัฒนาตนเอง พัฒนาทีมและความคิดเชิงบวกนะครับ การเชิญแขกขึ้นรถบัสนะครับ เพื่อเลือกคนนะครับมาช่วยเป็นทีมนะครับ ช่วยเราสร้างธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะครับ และช่วยเพื่อนใน chapter ให้มียอดธุรกิจที่เพิ่มขึ้นนะครับ คนที่สนใจหนังสือ Energy Bus นะครับ ผมสรุปไว้ให้ในห้องทั่วไปนะครับ และเดี๋ยวส่งให้ในห้องทางการอีกนะครับ และพี่เจนยังกล่าวต่ออีกว่านะครับ ยอดธุรกิจของ Power Chapter นะครับ ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก หนึ่งร้อย ล้าน สองร้อย ล้าน สามร้อย ล้าน สี่ร้อย ล้านนะครับ จนปีที่แล้วเนี่ยเราปิดยอดที่ แปดร้อย กว่าล้านนะครับ การเติบโตนะครับ เกิดจากการสร้างทีมนะครับ การเชิญแขกนะครับ และการสร้าง power team ของเรานะครับ ให้เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ สุดท้ายนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ ในช่วงปลายเดือนนะครับ จะมีงาน ที เอ็น ซี นะครับ เรานะครับจะขอเชิญสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนไปร่วมงานนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ในการที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการสร้างทีมและการเชิญแขกนะครับ NEC วาระนี้ขอจบเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ